วันนี้ครบรอบ 19 ปีเหตุการณ์คลื่นสึนามินะครับที่สร้างความเสียหายที่จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทยเรานะฮะเราไปเริ่มกันที่เหตุการณ์รำลึกของชาวบ้านน้ำเค็มแล้วก็ญาติของผู้สูญเสียที่เป็นความทรงจำที่ทุกคนบอกว่ายากจะลืมนะฮะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับคุณสุพจน์รอดเรืองณหนองคายนะครับก็ไปที่สวนอนุสรณ์สึนามิที่บ้านน้ำเค็มอยู่ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชนประชาชนญาติของผู้สูญเสียจากสึนามิถล่ม 26 ธันวาคมปี 2547 ร่วมรำลึกครบรอบ 19 ปีสึนามินะฮะเหตุการณ์นั้นทำให้ชาวบ้านน้ำเค็มแล้วก็ชาวต่างชาติเสียชีวิตจำนวนมากปีนี้กิจกรรมจัดขึ้นแบบเรียบง่ายนะครับมีพิธีกรรมทั้ง 3 ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตมีญาติของผู้เสียชีวิตนะครับนำรูปถ่ายข้าวปลาอาหารมาร่วมในพิธีพร้อมกับทางท่านผู้ว่าจังหวัดพังงาที่นำดอกไม้และประชาชนก็นำดอกไม้ไปวางยังกำแพงอนุสรณ์สถานยืนไว้อาลัยสำหรับช่วงเย็นนะครับของวันนี้เนี่ยจะมีการจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตที่ชายหาดบ้านน้ำเค็มด้วยนะฮะบรรยากาศการจัดงาน 19 ปีสึนามิถล่มยังอยู่ในความทรงจำของผู้ที่สูญเสียอย่างไม่เสื่อมคลายเลยนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้จะกระตุ้นเตือนให้ประชาชนตระหนักถึงความสูญเสียจากภัยพิบัติและก็มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือป้องกันภัยพิบัติต่อไปนะครับ ส่วนของจังหวัดกระบี่จัดที่ลานอเนกประสงค์โรงแรม PP Harbor View นะครับคุณสุวิทย์สุริยวงศ์ในอำเภอเมืองกระบี่ว่าท่านมาเป็นประธานเปิดงานครบรอบ 19 ปีสึนามิและวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติจังหวัดกระบี่เนี่ยได้รับผลกระทบคือหนักสุดเลยนะฮะ
ค่ะ
ชาวบ้านเกาะพีพีผู้ประกอบการพนักงานเจ้าของกิจการนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติเสียชีวิตที่นี่ถึง 722 คนแล้วก็มีผู้สูญหายอีกถึง 587 คนเป็นความสูญเสียจากภัยธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในพิธีก็มีการยืนสงบนิ่ง1 นาทีนะครับแก่ผู้วายชนมีพิธีมอบพวงมาลาสแตนเลสให้แก่นักดำน้ำกลุ่มพิทักษ์พีพีเพื่อจะไปวางที่อนุสรณ์สึนามิใต้น้ำห่างจากเกาะพีพีประมาณ 1 กิโลเมตรแล้วก็ลึกลงไปถึง 40 เมตร ผู้ร่วมงานเนี่ยนะครับก็ได้วางช่อดอกไม้รวมทั้งภาพผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ลานหน้าเวทีมีญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะทั้งคนไทยคนต่างชาติมาร่วมพิธีด้วยบรรยากาศของความยังคงเศร้าโศกกันอยู่ ไปที่จังหวัดภูเก็ตครับที่สุสานไม้ขาวนะครับอยู่ในอำเภอถลางของจังหวัดภูเก็ตหรือที่เรียกกันว่ากำแพงรำลึกสึนามิไม้ขาวนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวจัดงานรำลึกขึ้นครบรอบ 19 ปีมีพิธีทำบุญทางศาสนา 3 ศาสนาแล้วก็มีพิธีที่ผู้เข้าร่วมนะครับวางพวงหรีดและก็ช่อดอกไม้สดที่บริเวณกำแพงรำลึกสึนามิซึ่งมีการประดับธงชาติของประเทศที่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้จำนวน 45 ประเทศไว้อาลัยและรำลึกถึงผู้เสียชีวิตบรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะฮะ